ครับผม มื้อนี้วิทย์ภูเขียวนะครับ มีควายโคมแม่ลูกงามๆ ครับผมนะครับ มาเสนอให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณานำกันครับผมนะครับ สำหรับแม่ลูกโคมนี้นะครับ ลูกชายของลูกสาวนะครับเด้อ เป็นลูกสาว โอ้ย เป็นตัวดีครับผม อายุดีๆ ครับผมนะครับ อ่างลึกหนายาวครับผม สำหรับลูกสาว เป็นลูกสาวของเจ้าทองใบครับผมนะครับ แต่เอกสารบ่มีครับผมนะครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวก็สิเบิ่งลูกสาวก่อนครับผมนะครับ โอ้ย นะครับ งามครับผมนะครับ ลูกสาวของเจ้าทองใบ แต่บ่มีเอกสารเด้อครับเด้อนะครับ ตาสะออนครับผมนะครับ ลำโตดียาวครับผม อ่างลึกหนานะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนครับผมนะครับ เป็นลูกสาวครับผมนะครับ ลูกสาวเพิ่งออกครับผมนะครับ ออกได้ประมาณ 2 อาทิตย์ครับผม มา พี่ ไป เข้าไป เดี๋ยววิทย์ภูเขียวก็ให้เบิ่งในตัวแม่เขาครับผมนะครับ ความสูงของแม่เขานะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ได้ 138 39 ครับผมนะครับ 38 39 ที่ตีประกันต่ำๆ ไว้ครับผมนะครับ ที่ 136 37 พอครับผมนะครับ ควายโตจังซี่นะครับ ราคาจังซี่นะครับ ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าเฮาแล้ว ถ้าวิทย์ภูเขียวเปิดไปนี่อาจสิบ่โดนนะครับเด้อ ถ้าวิทย์ภูเขียวเปิดราคานี่ครับผมนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวด่วนครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดต้องการสินค้าเฮาแล้วนะครับ โอ้ย ลูกสาวงาม บ่ต้องห่วงครับผมนะครับ ลูกสาวของเจ้าทองใบครับผม แข้งขายืดครึ่งหนึ่งครับผมนะครับ แข้งขายืดครึ่งหนึ่ง ลำโตดี ยาวครับผมนะครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำ โอ้ย ตาสะออนครับผมนะครับ เพิ่งจะออกได้ 2 อาทิตย์ครับผมนะครับ ลูกสาวของเจ้าทองใบ แต่ผู้เฒ่าประเทศเอกสารหายครับผมนะครับ เพิ่นยืนยันว่าลูกสาวของเจ้าทองใบแท้ๆ ครับผมนะครับ อ่ะนะครับ ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียวได้ร้อย วัดได้ 138 39 นะครับ ตีประกันไปที่ 36 37 พอครับผมนะครับ ควายโตจังซี่ อ่างยาวๆ จังซี่ครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจในสินค้าเฮาแล้วก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้เด้อครับเด้อนะครับ แม่เขานี่เป็นควายลำโตยาวนะครับ บ่มีตำหนิครับผม บ่มีตำหนินะครับ อ่ะนะครับ ว่ามาพอสมควรแล้วนะครับ วิทย์ภูเขียวสิใส่ราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณานำกันครับผมนะครับ สำหรับควายโคมนี่นะครับ แม่พร้อมลูกสาวงามๆ ครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 155,000 บาทครับผมนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็ 094 972 7595 ครับผมนะครับ เอาหมุนเบิ่งเจ้าบาทกันนะครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวก็ให้หมุนเบิ่งลำตัว ลำตัวช่วงดีนะครับเด้อ ควายตัวนี้ ควายช่วงดี ลำตัวยาวครับผมนะครับ เบิ่งท้าย เบิ่งหาง เบิ่งหน้าเขานะครับ เขาเป็นควายลูกสามตัวนี้นะครับเด้อ ลูกสามตัวของเจ้าทองใบนี่ครับผม โอ้ย เฉพาะลูกก็เหลือกินแล้วครับผมนะครับ เฉพาะลูกก็เหลือกินแล้ว ใหญ่มากนี่ครับผมนะครับ ลูกเจ้าทองใบนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ เสียบไว้ใส่ครับเอาไว้นี่ติ
ครับ
เอาไปนี่มาปลูกเลย